รัชกาลที่หกเป็นธงไตรรงค์ทราบไหมครับ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยนะครับ มีหลายคนไม่ทราบหลายคนบอกว่าสาเหตุสาเหตุที่เปลี่ยนก็คือจากสีน้ำเงินไว้จับจับสีน้ำเงินเอาไว้แถบกลางเนี่ยน่าจะเป็นเพราะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ไม่ใช่ครับ สาเหตุหลักจริง ๆ คือการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเรานั้นสยามอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งประกอบไปด้วยประเทศอเมริกา อเมริกานี่ก็คือธงธงดาวนะครับ น้ำเงินขาวแดง ฝรั่งเศสก็สามสี น้ำเงินขาวแดง อังกฤษยูเนียนแจ็คก็สามสีน้ำเงินขาวแดง เพราะฉะนั้นประเทศสยามเนี่ยนะครับควรจะเปลี่ยนธงให้เป็นสามสีเหมือนกับฝ่ายสัมพันธมิตร เพื่อที่เราจะได้มีชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเอง จึงเป็นที่มาของธงธงสามสีคือแดงขาวน้ำเงินขาวแดงหรือธงไตรรงค์ที่เรารู้จัก แต่ถ้าว่าถ้าเรามีเฉพาะสีนะครับแล้วก็อัญเชิญธงขึ้นเสาเนี่ยชนชาวสยามจะไม่เข้าใจเลยว่านี่คืออะไรหรือแค่ผ้าชิ้นหนึ่งพระองค์ท่านรัชกาลที่หกจึงดำรินะฮะแล้วก็มีการนิพนธ์เป็นความหมายของสีแห่งไตรรงค์นั่นก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สาเหตุที่เราใช้สีน้ำเงินตรงนี้นะฮะแล้วก็มีความหมายเป็นพระมหากษัตริย์เพราะว่ารัชกาลที่รัชกาลที่หกนั้น พระราชสมภพวันเสาร์ซึ่งตรงกับสีม่วงเข้มนะฮะแล้วอย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นหลักสำคัญเลยธงชาติไทยที่ถูกต้องนั้น น้ำเงินตรงนี้ไม่ใช่น้ำเงินเปล่าๆนะครับ ต้องเป็นน้ำเงินสีขาวหรือน้ำเงินแกมม่วงด้วยนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูให้ให้เห็นเลย มีคนปัจจุบันจำนวนมากนะครับ อันเนี้ยเราเรียกว่าธงสีขาวหรือว่าน้ำเงินแกมม่วง แต่บางคนเนี่ยไปทำผิดเป็นแค่น้ำเงินเข้ม นะถ้าดูสีจริง ๆ แล้วเนี่ยจะต่างกัน นะโทนสีที่ต่างกันเนี่ยหมายความถึงความที่ไม่เป็นเอกภาพของความเป็นธงชาติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งใดที่เราเห็นธงชาติที่ถูกต้อง เราจะต้องสำนึกเสมอว่าน้ำเงินเข้มตรงกลางคือน้ำเงินสีขาวหรือน้ำเงินแกมม่วง ซึ่งเป็นที่มาของสีทรงโปรดของรัชกาลหกนั่นเองครับผม